อยู่กับผมนิวศราวุฒิคงมีคุณนะครับ วันนี้ พี่นิวมาเล่นคนเดียวนะครับ ก็คือการไปโรงเรียนนะครับ ก็คือพี่นิวอาจจะต้องทำคนเดียวเลยก็ได้นะครับ กาบอกได้เลยว่า ทำยากมากเลยนะฮะ ห้าสิบ ห้าสิบกว่าอันเลยนะคนดูคิดดู ห้าสิบกว่าอัน ไม่มีใครทำได้นะครับ ตายพอดีครับ แต่ เราต้องทำคนเดียวให้ได้ครับ ถามว่าทำไมตัวพี่นิวเล็กจังพี่นิวปรับขนาดเล็กหรอ ไม่ได้ปรับขนาดให้เล็กนะครับ แต่เพราะนก นกนกนก นกโรบิน ภาษาผมรวนนะครับ ก็คือตอนนี้ผมเริ่มรวนแล้วนะครับ ได้กี่อัน โอ้โหหนึ่งร้อย เจริญ เจริญพร เจริญพรเลย ไม่ใช่เรื่องของพ่อครับ ถามว่าจะ live stream ไหมครับ live stream live stream เสาร์อาทิตย์นะ แต่ถ้า live stream ธรรมดาพี่นิวกลัวแบบว่า แทง YouTube ครับ อาจจะทำอะไรบางอย่างอาจจะตัด อาจจะตัดกำไรเลยทีเดียวนะครับ โอ้ย ดึงดึง นี่เก็บของเลยดึงดึง ดึงดึงไง ดึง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  ไอ้นิวก็วางของประมาณนี้ทุกคนพอจะได้เห็นนะครับ ของก็พอจะมี ขอแนะนำว่าให้เก็บนกโรบินเอาไว้โอ้โหสิบอัน เจริญ เจริญแล้ว เจริญแล้วคนเดียวไม่น่าจะทำเสร็จ เจริญแล้วทุกคน อ่าไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวผมรอให้น้องกลับมาก่อน เดี๋ยวให้น้องผมช่วยแล้วกัน เพราะว่าผมก็อยู่คนเดียวอีก ทำไม่ได้นะครับ ของของโตไม่ทัน ก็บอกได้เลยว่าต้องปลูกของเยอะมาก แต่ถ้าเราปลูกของเยอะมากเกินไป และปลูกรวมกัน แหลก ใช่ ผมจะบอกเลยว่าแหลก ถามว่าอันนี้เอามาจากไหนครับ มีคนให้มาครับ มีคนให้มา มีคนให้มา แต่ผมเก็บเอาไว้ก่อน เดี๋ยวน้องผมกลับมาได้ของ โรบิน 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 อ่า อันสุดท้าย โรบิน โรบินสามตัว นกกุ๊กกู ถามว่านกกุ๊กกูคืออะไรครับ ผมก็ไม่รู้จักครับนกกุ๊กกู อะไร ตัวกาสวะเนี่ย นี่มีกี่อันนะ โอ้โห สิบสองกว่าอัน จะบ้าตาย ตัวอะไรจะต้อง เยอะขนาดนี้ มันไม่ใช่เพราะดวงนะครับ เพราะฟาร์มล้วน เดี๋ยวน้องกลับมาก็น่าจะ ได้เลยนะครับ เต็มเลย อาจจะเต็มเลย ค่าสองคนช่วยกันทำเนี่ย สองคนรวมพลัง ถามว่าจะเปิดห้อง ถามว่าจะเปิด ห้องเซิร์ฟวีให้ทุกคนจอยมาหรือเปล่าครับ เปิดแน่นอน เดี๋ยวจะทิ้งโค้ด ห้อง เซิร์ฟมาด้วยนะครับ แต่เข้ามาทีละคนนะครับ จะทิ้งไว้ใน stream เท่านั้นนะครับ <laughs> ต้องไปเอาใน stream เอาเท่านั้นครับ ต้องไปตั้งใน stream ครับ ต้องเอาไปก๊อปวางใส่ stream มาครับผมเปลี่ยนเป็นอีกอันนึงน่าจะทำให้ ผมอะไรสักอย่างหนึ่งผมโต กดเอ็นต้องรีบไปเอา เฮ้ย จะไปเอาทำไม ทำไม เฮ้ย What the heck ทำได้อันนี้เฉย ต้น อันนี้ต้นระดับสีส้มเหรอเนี่ย ไปลองมาดูครับคุณดู มา อยากจะโตแล้วมา มาครับคุณดู มาช่วยกันครับ มาช่วยกันทำให้อันนี้โตกัน เด็กๆที่ได้โค้ดไปแล้วโค้ดที่เข้าแมปต้องเอาไปใส่ใน ในอะไร พี่ไม่รู้ เอาใส่ใน Google นะฮะ เอาใส่ใน Google ขอแนะนำว่าเอาไปใน Google นะครับ นะครับ Google Home นะครับ Google เพื่อเป็นการที่จะ ทำให้ เข้าแมป ในนี้ได้นะครับ เพราะว่าเอามาใส่ ในนี้ไม่ได้นะครับ ใน Roblox ต้องเอาไปใส่ใน ในนั้นนะครับ ก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะ เพราะว่าต้องเอาไปใส่ใน Google เพื่อเข้ามานะครับ เพราะว่ากดแล้วเข้ามาไม่ได้นะครับ มันต้องก๊อป ก๊อปเอาไปใส่ใน Google ก่อน แล้วก็กด อนุญาตอะไรต่างๆนะครับ เพื่อจะ มานะครับ ถ้าใครทำเป็นก็น่าจะแบบว่าเข้ามาได้นะครับ ถ้าใครทำไม่เป็นก็น่าจะ ไม่รู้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 เรื่องด้วย อันนี้ผมจะรวบรวมสีอันนี้มาเลย สีรุ้งอ่าเอาไป เอาไป เดียว อันนี้ก็ได้อะ โอเคครบพอดี ทำได้สูตรอะไรไม่รู้ ได้สูตรอะไรก็ไม่รู้ครับคุณดู ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แค่เอาอะไรมาปักกันน่าจะได้แล้ว แต่ก่อนอื่นพี่นิวหาก่อน ไม่มีอะไรให้ปักเลย ไม่มี ต้องรอนี้ อ่าสามสิบสามสิบ let's go let's go รดน้ำรดน้ำ let's go let's go มาบ้างทำไมเนี่ย ไปเลย นี่ครับ ทำไมโตครับ นะครับ ไอ้ต้นเดียว ไอ้ต้นเดียวเลย แม่ ผลงอกออกมา แจ๋ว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 เดี๋ยวขอเก็บของก่อนแป๊บนึง ขอเก็บของทั้งหมดก่อน ของเยอะมากเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ การที่ผมเก็บของแล้วแบบนี้ก็ได้นะครับ ชูการ์แอปเปิลก็ทำอาหารได้นะครับ เราจะทำสูตร แบบไหนก็ได้นะครับ ที่ แต่อันนี้ผมใช้ rainbow เป็นหลักนะครับ rainbow เป็นหลัก rainbow เป็นหลักก็ว่าได้ นะครับ อันนี้ระดับส้ม ส้ม ถ้าระดับสีส้มมารวมกันจะกลายเป็นยังไงเนาะต่อบัดที่เนี่ย ก็บอกได้เลยว่า ของทำ มาแบบต้องการทิป ไม่ซื้อ มีเยอะละเต็มบ้านเต็มเมือง เอาไปขายกันครับทุกคน ที่เหลือเอาขายได้ทั้งหมด อยากรู้ว่าสองอันนี้ราคาเท่าไหร่ เริ่มจากอันนี้ก่อนเลย โอ้ คือแพงคักแท้ล่ะ โอ้ไผ่มีต้นเนี้ยดีเลยนะทุกคน ดีมากเลยเนาะ ซึ่งอันนี้ผมไม่มีนะ อันนี้ มีคนให้ผมมา อาขายหนึ่งไง โอ้ค่าขายอันนี้เนี่ยเยอะเลยแต่อันนี้เอาไปโชว์เพื่อนก่อน มีคนให้มาเอาไป เอาไปเพื่อนดูก่อนนะครับ ว่า อันนี้ มีคนให้ผมมานะครับ มาดูกันว่าดอกมันจะออกผลไหม อันนี้ตั้งได้นะครับตั้งได้ ดู โอ้โห ตัวโคตรจิ๋ว ตัวจิ๋วเหมือน เหมือนเด็กทารกกำลังเกิดอ่ะทุกคน เหมือนเด็กทารกเลย ว้าว แต่ จะเสร็จในอีกยี่สิบ สองวัน ก็จะใช้เวลาทำตรงนั้นนานหน่อย นอกจากต้องให้น้องมานะนะ ก็ตอนนี้ทำ ตรงนั้น เดี๋ยวผมจะทำจนกว่าจะได้เมล็ดเรนโบว์อันนั้นเลยละกันนะครับ ถ้าได้แล้วอาจจะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก แต่ไม่รู้จะได้ราคาเท่าไหร่ไหนได้อะไร ฮะ อะไรอ่ะ งง อาหารอะไร มันคืออาหารอะไรกันแน่ ขอดูในสมุดแป๊บ โอ้ย แลก ตรงนี้แม่นบอเนี่ย ใส่ของข้ามยากเด้อบัดเนี่ย ตอนนี้อาหารของผมปลดล็อกทุกสูตรแล้ว ปลดล็อกครบแล้ว แล้วถ้าเป็นได้อันนี้ก็ดีเลย อะไร เก็บ แมป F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  ตัว F ตัว F F F ต้องการ F เป็นจำนวนเยอะ เลยใช่ไหม ง่ายๆนะครับง่ายๆง่ายๆแต่ยาก รี รีทุกๆหนึ่งชั่วโมงจริงๆ ก็บอกแล้วว่ารี แต้มตรงนั้นผมได้เยอะอยู่แล้ว ต้องทำจนกว่าจะรีบไปถึงระดับสายรุ้งอ่ะ ตอนนี้ผมทำได้ยี่สิบสี่คะแนนนะครับ ก็ ต้องทำจนกว่าคะแนนจะ คะแนน คะแนนจะถึงเท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่แพ็กสองต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนต้องมีอะไรเพิ่มเติม ต้องมีกล่อง แน่นอนผมว่าต้องมีกล่อง แต่เวลานี้ก็ขายอยู่ เนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยโคตรดีเลยนะทุกคนหรือว่าจะเอา Robux มาซื้อก็ได้นะเก้าเก้า Robux ซื้อทีจนอ่ะ ซื้อด้วย Robux ทีหนึ่งจนแน่นอน โอ้แต่ละอัน Robux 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 ชีวิตมีแต่ Robux ตรงนั้นเลยนะ โอ้ Robux แน่เลย เราก็ลองรอสัก ฮะ นี่กำลังโตนะครับ ผลไม้ระดับระดับส้มมั้ง นี่แต่เดี๋ยวหาดูกัน หาเบิ่งก่อนเด้อ หาเบิ่งหาเบิ่งก่อน ว่าอยู่ไหน ยังไม่ได้นี่คืออะไรวะ อันนี้ไง อันนี้มีคนให้ผมมา อันนี้คืออะไร อ๋อ ในรีเบิร์ดนะนะ <laughs> ผมก็มี ว้าว ตอนนี้ระดับ ระดับส้มเลยนะครับระดับส้ม อยากรู้ว่าระดับส้มกับระดับส้มมาผสมกันจะกลายเป็นอะไร อันนี้น่าจะเป็น อันนั้นปะ ที่เป็นขนมอะเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เป็น candy อะ candy blossom ปะ ใช่ใช่ candy blossom แน่เลย ผมว่า โว้ ดูสิ ทุกคน โว้ สวยมากเลยขนาดต้นก็สวยเมล็ด เมล็ดยังสวยเลยนี่ โอ้เก็บมาแล้วดูหน่อย โอ้ สาวงานนี้อันนี้ขายได้กี่บาทอะอยากรู้อะ ค่าทำให้ โอ้ค่าทำไปเป็นยักษ์และให้ติดทุกอย่างอะแพงเนาะผมว่า อันเนี้ย เฮ้ย อันนี้ต้องทำให้เป็นผลยักษ์ ใช่ใช่อันเนี้ยถ้าทำเป็นผลยักษ์อะรวย รวยแน่นอนไม่ขาดสาย แต่ master นี่แหละ master แพง มาก แพงมากแล้วก็เสียตังค์เยอะด้วย สำหรับคนที่ตังค์น้อยก็อาจจะแบบว่า เสียใจได้เลยทีเดียวที่แบบว่ารู้ว่าแพงขนาดนี้แต่ตัว แต่ตัวเราไม่มีตังค์ซื้อ เรียบร้อยปักเอาไว้ กลับไปสวนแม่ ไม่น่าจะทำเสร็จวันนี้นะครับ น่าจะทำเสร็จวันอื่น นั่นสำหรับคลิปวันนี้ ไปก่อน บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย